สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้คุณครู จะมาสอนเรื่อง สารอาหารนะคะ นักเรียนคงจะได้เรียนมาบ้างแล้ว เกี่ยวกับเรื่องอาหารและสารอาหาร ในชั้นอะไรคะ นึกออกไหมบางคนก็บอกป.2 บางคนก็บอกป.3 ป.4 นะคะ วันนี้เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะว่า อาหาร หลักมีกี่หมู่ อาหารหลักของคนไทย มีอยู่5หมู่นะคะความหมายของอาหารเรามารู้ความหมายของอาหารก่อนทบทวนก่อนนะคะอาหารก็คือสิ่งที่รับเข้าสู่ร่างกายด้วยการดื่มกิน จำพวก เนื้อนม ไข่และก็ถั่วต่างๆนะคะ ซึ่ง เราบริโภคเป็นประจำอยู่แล้วกินเป็นประจำอยู่แล้วอาหาร ในหมู่ที่1หมู่ที่2นะคะ หมู่ที่2ก็จะเป็น อาหารจำพวก ข้าวแป้งเผือก มันแล้วก็น้ำตาลนะคะอย่างเช่นพวกขนมปังหรือข้าวที่เรากินอยู่ทุกวันนะคะ จะเป็น อาหารหลักหมู่ที่2นะคะ หมู่ที่3นะคะหมู่ที่3ก็จะเป็น ผลอย่างไรต่อ ส่งผลอย่างไรต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ทำให้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็ไม่คล่องตัวค่ะ เหนื่อยหอบง่าย แล้วก็ ปวดเข่า ง่ายๆเลยเพราะว่าตัวอ้วนใช่ไหมคะ ร่างกายรับน้ำหนักไม่ได้ ร่างกายอ้วนเกินไป อวัยวะที่อยู่ส่วนล่างรับน้ำหนักไม่ได้ก็จะเกิดอาการปวดตามมาและเกิดโรคต่างๆตามมาอีกมากมาย ส่วนคนที่ผอมล่ะคะ ทำไมเขาถึงผอม คนที่ผอมนะคะ เขากินอาหารน้อยกว่าความต้องการของร่างกายหรือกินอาหารที่ไม่ครบ 5 หมู่ ทำให้เป็นโรคขาดสารอาหารร่างกายไม่เจริญเติบโต ตามวัยที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งอุปสรรค ในการ เขาเรียกว่าอะไรอะปัญหา ของคนเป็นโรคขาดสารอาหารที่มีผลต่อชีวิตประจำวันก็คือไม่มีแรงที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะร่างกายซูบผอมแล้วเกิดเป็นโรคต่างๆตามมาอีกมากมายนะคะ นักเรียนก็ตอบได้แล้วว่า ปัญหาทางด้านโภชนาการมีอะไรบ้างและส่งผลต่อร่างกายอย่างไร อันนี้เป็นคำตอบที่ครูโชว์ให้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป ข้อที่2ก็จะเป็น ถามว่าสารอาหารมีกี่ประเภทอะไรบ้างใช่ไหมคะ สารอาหารคืออะไรครูได้ กล่าวมาแล้ว ใน ต้นคลิป ก็คือสารอาหารก็คือสารที่มีอยู่ในอาหารและมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เน้นนะคะว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะสารอาหารจะมีอยู่ในอาหารจำพวกต่างๆนะคะ ซึ่งสารอาหารนั้นมีอยู่6ประเภท มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ สารอาหารประเภทที่ 1 ได้แก่โปรตีนค่ะ สารอาหารประเภทโปรตีนจะมีอยู่ในอาหารจำพวก เนื้อนมไข่ถั่วต่างๆนะคะ คนละอย่างกันนะคะสารอาหารกับอาหารหลัก5หมู่นะคะสารอาหารจะมี6ประเภทอาหารหลักของคนไทยจะมี5หมู่นะคะสารอาหาร6ประเภทประเภทแรกก็คือโปรตีนมีอยู่ในอาหารจำพวกเนื้อนมไข่ แล้วก็ถั่วต่างๆนะคะ สารอาหารประเภทที่2จะเป็นคาร์โบไฮเดรตค่ะคาร์โบไฮเดรตจะมีอยู่ในอาหารจำพวก ข้าวที่เราบริโภคกินทุกวันนะคะแป้งอาหารอะไรที่ทำมาจากแป้งทั้งหมดนะคะก็จะเป็นพวกขนมปัง พวก เขาเรียกว่าอะไรอะ ผลิตภัณฑ์ที่ ผลิตมาจากแป้งส่วนใหญ่นะคะก็จะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต แล้วก็พวกข้าวโพดก็มีนะคะเผือกมัน อาหารพวกนี้จะให้สารอาหาร ประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ สารอาหารประเภทที่3ก็จะเป็นไขมันนะคะไขมันก็จะได้จาก อาหารจำพวกไขมันพืชไขมันสัตว์ น้ำมันกะทิหรือว่าแม้แต่อยู่ในไข่ก็มีนะคะหรืออยู่ใน พืชบางชนิด ถั่วบางชนิดพวกนมเนยอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ สารอาหารประเภทที่4ต่างนะคะ จะมีวิตามิน สารอาหาร ประเภทที่5ก็คือเกลือแร่เกลือแร่ก็มีอยู่ใน พืชผักผลไม้เช่นเดียวกันค่ะสารอาหาร2ประเภทนี้สามารถ หาได้จาก พืชผักและผลไม้ นะคะสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาสารอาหารประเภทที่6ก็คือน้ำนะคะ น้ำ เราได้จากการดื่มน้ำในทุกๆวันเพราะน้ำเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการและจำเป็นที่เราต้องดื่มทุกวันอยู่แล้วนะคะการดื่มน้ำสะอาดก็จะทำให้เราสุขภาพดีไปด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนรู้แล้วนะคะว่าสารอาหารมีกี่ประเภทอะไรบ้าง ครูก็ เน้นย้ำคำตอบตามนี้นะคะ สุดท้ายก็คือ อาหารชนิดใดมีสารอาหารประเภทเดียวและอาหารชนิดใดมีสารอาหารหลายประเภทนักเรียน มีกี่คำตอบคะในคำถามนี้มีอยู่2คำตอบนะคะในคำถามนี้ก็คือต้องตอบว่าอาหารชนิดใดมีสารอาหารประเภทเดียวแล้วก็ตอบว่าอาหารชนิดใดมีสารอาหารหลายประเภทนะคะ ซึ่งในที่นี้ครูก็ขอยกตัวอย่างอาหารที่มีสารอาหารครบทั้ง6ประเภทก็คือไข่ไก่นั่นเองนะคะมีครบทั้ง6ประเภทเลย ส่วน อาหารที่ครูยกตัวอย่าง มา ที่มีสารอาหารเพียงประเภทเดียวก็คือน้ำมันที่สกัดจากถั่วเหลืองนะคะ แต่ทุกวันนี้ มีกรรมวิธีการผลิตที่ เขาเรียกว่าทันสมัยมี น้ำมันที่สกัดจากถั่วเหลืองก็จะมีวิตามินเพิ่มมากขึ้น ประมาณนี้นะคะ อย่างเช่นไข่ดาวมีสารอาหารครบทั้ง6ประเภทเลยแต่ถ้ากินบ่อยๆเป็นยังไงคะ กินบ่อยๆไม่ดีนะคะและกินทุกมื้อในปริมาณมากมันก็เกินความจำเป็นของร่างกายนะคะ จาก เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ จากที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วนะคะพฤติกรรมการกินอาหารบางอย่างส่งผลต่อ สุขภาพร่างกาย ของเรานะคะแล้วก็ สารอาหารมี6ประเภท ก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน วิตามินเกลือแร่แล้วก็น้ำนะคะ ฉะนั้นจากบทเรียนนี้ นักเรียนได้ทราบแล้วว่าสารอาหาร คืออะไรมีกี่ประเภทมีอยู่ในอาหารจำพวกไหน แล้วพฤติกรรม อะไรที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ที่จะทำให้เราอาจเกิด โรคทางโภชนาการได้ นะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะอ๋อการบ้านค่ะการบ้านอย่าลืม การบ้านครูให้ไปโหลดแอปพลิเคชันเกม ED มานะคะ ใน Google Play นะคะโหลดมาแล้วติดตั้งลงในเครื่องนะคะ ชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนเรื่องนี้กัน สำหรับวันนี้ ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ